วันนี้มาเจอร้านเครื่องตรวจจับโลหะที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ โอ้โห อลังการมากมาดูกัน ผมมากับคุณพีทก้องนะครับ ของหายต้องได้คืน แล้วก็คุณเบลนักล่าใต้พิภพ แล้วก็อาจารย์ปาป้านะครับ ร้านไฮดี้ช็อปนะครับ ตั้งอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ ดูสิครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมเลยนะครับ เพื่อนๆ ของมีค่าที่ตรวจเจอด้วยเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ มีทั้งกริชโบราณเงินโบราณนะครับ ทองต่างๆฮะ นี่ครับ Equinox เจ็ดร้อย และ เก้าร้อย ส่วนตัวนี้นะครับคือ Multicore นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ดูสิครับเพื่อนๆ ตัวชี้เป้าเขามีทุกแบบแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ เขาปริ้นด้วยเครื่องปริ้นสามมิติฮะ นี่ฮะ มีด้วยกันมากมายหลายเครื่องเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าเป็นร้านเครื่องตรวจจับโลหะที่ครบวงจรเลยครับ นี่นี่นี่มีรูปพวกเราคราวที่มาครั้งก่อนด้วยนะครับ